สวัสดีจ้า อีสานกินแซ่บมาและจ้าพี่น้องมื้อนี้พบกับแมวคือเก่านะจ้ามื้อนี้แมวสิพามารีวิว Hello Fresh นะจ้า Hello Fresh เป็นอาหารที่สดใหม่นะจ้าสามารถเฮ็ดได้ ในเวลารวดเร็วนะจ้าสำหรับคนที่บ่อยากไปร้านค้าเนาะจ้าเพื่อเป็นการสะดวกนะจ้าลดเวลาการไปไสมาไสนะจ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยนะจ้า ไปกันเลย มาจ้าพี่น้องเฮามาเบิ่งว่า Hello Fresh ของเฮานี่มันสิมีหยังแหน่เนาะจ้ะนี่เป็น เมนูของอาทิตย์หน้าเนาะจ้ะที่เขาให้มา เมนูของอาทิตย์หน้าอาทิตย์หนึ่งนี่คือเฮาสามารถออเดอร์ได้ ไอ้มื้ออาทิตย์ละหลายคาบได้เนาะจ้ะแต่ว่าแมวออเดอร์มาอาทิตย์หนึ่ง3คาบเนาะจ้ะ เฮาสิกำหนดมื้อที่เขามาส่งได้เลยแต่แมวกำหนดมื้อเขามาส่งทุกวันพฤหัสเนาะแต่ว่าแต่ละอาทิตย์นี่อาหารมันสิ เปลี่ยนไปบ่ซ้ำกันเนาะจ้ะเฮาสามารถเปลี่ยนแปลงอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์แมวสั่งมา3เมนูเนาะจ้ะ อันนี้เป็น เมนูแรก ก็สิเป็นคุสคุสอันนี้เขาเอิ้นคุสคุสเป็นใส่กับไก่เนาะนี่สิเป็น mini tortilla's เม็ด อันนี้กับผสมกับหมูนะจ๊ะนี่อันนี้สิเป็นเมนูที่3นะจ๊ะเป็นเบอร์เกอร์นะจ๊ะอันนี้ แมวสิเฮ็ดเป็นคลิปต่อไปเนาะจ้ะเบอร์เกอร์สำหรับคุสคุสของเฮานี่แมวเฮ็ดมาแล้วมันถึกปากกับเด็กน้อยในบ้านเนาะจ้ะมันก็แซ่บเนาะจ้ะบัดนี้แมวก็เลยสิรีวิวตัวที่2คือตัวนี้นะจ๊ะ นี่มื้อนี้แมวสิเฮ็ดตัวนี้ให้เบิ่งเนาะจ้ะอันนี้ mini tortilla's ผสมกับไอ้หมูเนาะจ้ะมันสิเป็นหมูสันนอกเนาะจ้ะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง เขาก็สิมาในแพ็กเกจนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวเฮาเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะว่ามีหยังแหน่ ก็สิมีแป้งนะจ๊ะ ก็สิมีแป้งโตติล่าก็สิมีกะหล่ำนะจ๊ะกะหล่ำที่สับไว้เรียบร้อยนะจ๊ะ ปาปริก้า ปาปริก้ากี่ลูก ปาปริก้า2ลูกนะจ๊ะ ก็สิมีหมูสันนอกนะจ๊ะ มีแตง นี่ซีอิ๊วขาวนะจ๊ะ มีงาขั่วจ้ะนี่งาขั่ว ก็สิมีพริกเขียวนะจ๊ะลูกหนึ่ง แล้วก็ขิงหัวบักใหญ่นะจ๊ะนะจ๊ะแล้วก็สิมีกระเทียมหัวใหญ่ๆนะจ๊ะหนึ่งหัวจ้ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้าไปเลยจ้ะ ส่วนประกอบของเราแล้วเนาะจ้ะว่าในถุงแพ็กเกจนี่มาแบบใดแน่เนาะจ้ะแล้วเราก็สิเฮ็ดตัวนี้จ้ะพี่น้องนี่ด้านหลังเด้อจ้ะเบิ่งด้านหลังเขาก็สิมีวิธีเฮ็ดเนาะจ้ะนี่ วิธีเฮ็ดการหมักหมูการสับการซอยเนาะจ้ะการผัด เฮามาเบิ่ง สิ่งที่เฮาสิใช้ในการหมักหมูเนาะจ้ะก็สิมี ไอ้ซีอิ๊วขาวขิงเนาะจ้ะ กับกระเทียม ก็สิมีสันนอกเนาะจ้ะแต่ว่าในกล่องของเขาน่ะเขาสิบ่ได้เตรียมให้เฮาครบเบิดทุกอย่างเนาะจ้ะอย่างเช่นจั่งซี้เฮาต้องมีเองนะจ๊ะน้ำมันบักกอกเนาะจ้ะ น้ำมันบักกอกเฮาต้องมีของเฮาเอง ไอ้ น้ำผึ้งเนาะจ้ะเฮาต้องเตรียมของเฮาเองเนาะจ้ะเดี๋ยวเฮาหั่นหมูหมักก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวจั่งไปเบิ่งวิธีอื่นๆเนาะจ้ะแมวกับ เพิ่งเฮ็ดคือกันจ้ะโอ้เขาเฮาบ่ได้หั่นหรอกพี่น้องเขาเฮ็ดมาให้เฮาเรียบร้อยเลยนี่ เป็นชิ้นยาวๆเขาเฮ็ดมาให้เฮาเรียบร้อยเลย ดีเลยจ้ะสิบ่ได้หั่น หั่นขิงเนาะจ้ะขิงนี่เขาสิให้เฮา หั่นเป็นเส้นๆเนาะจ้ะ เขาบ่ให้มาหลาย เฮาก็ หั่นเป็นแผ่นเนาะจ้ะแล้วก็เฮามาเฮ็ดฝอยๆเนาะจ้ะ ใส่ในนี่เลยจ้ะใส่ในหมูเฮาหมักเตรียมทำหมักหลังจากนั้นเฮาก็ใส่กระเทียมจ้ะ เฮาก็ใส่ ซีอิ๊วขาวเนาะ จ้ะ
หมดตรงนี้ใช่ไหมหมด
อันนี้หมดถุงเลยจ้ะ
ใส่
แล้วก็ใส่ ไอ้น้ำมันมะกอกของเฮานะจ๊ะ น้ำมันมะกอกนี่เฮาสิใส่1ช้อนโต๊ะจ้ะ น้ำผึ้ง2ช้อนโต๊ะจ้ะ ต้องหมักไว้15นาทีเนาะจ้ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะหมักไว้15นาทีเนาะจ้ะเดี๋ยวเราไปหั่นผักเตรียมกันเลย เราต้องมีในบ้านเนาะจ้ะก็สิมี ไอ้น้ำส้มสายชูฮึเป็นไวน์ขาวนะจ๊ะเฮ็ดจากองุ่นขาวนะจ๊ะ บางคนเขาก็เอิ้นน้ำส้มสายชูเนาะจ้ะเราต้องมีอันนี้นะจ๊ะ สิมีน้ำตาลนิดนึงนะจ๊ะ สิมีเกลือ ก็สิมีเกลือนะจ๊ะเดี๋ยว อันนี้เราบ่ได้ใส่เบิดเนาะจ้ะตัดหัวตัดท้ายเนาะจ้ะ หั่นเป็นซอยๆเนาะจ้ะ ก่อนอื่นเราก็ใส่ไวน์เนาะจ้ะไวน์ขาวประมาณ1ช้อนโต๊ะจ้ะโดยประมาณเนาะจ้ะกะเอาเนาะจ้ะ ใส่น้ำตาลนิดนึงนะจ๊ะ เกลือ นิดนึงคือกันจ้ะบ่ต้องหลายนะจ๊ะ เปรี้ยวหวานของเราก็เสร็จเรียบร้อยจ้ะเดี๋ยวหมักไว้สักเดี๋ยวเรามาหั่นผักกันเลยนะจ๊ะผักนี่เขาเพิ่นสิเฮ็ดสำเร็จมาแล้วเนาะจ้ะ ผักหลายอยู่เนาะจ้ะบ่แม่นน้อยๆเนาะ หั่นพริกนะจ๊ะเอาเม็ดออกให้เบิดนะจ๊ะ อันนี้เฮาปาปริก้านี่เฮาสิใส่อยู่ลูกครึ่งเนาะจ้ะ เฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีการต่อไปกันเลยเนาะจ้า ผัดต่อเนาะจ้ะ อุ่นไว้เนาะจ้ะ200องศาเนาะจ้ะ เวลาเฮาเอา แผ่นแป้งเฮาเข้าไปอบมันสิอบอยู่ประมาณ3นาทีเนาะจ้ะ ก่อนอื่นเฮาก็ใส่น้ำมันมะกอกเนาะจ้ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะ ปาปริก้าลงไปนะจ้ะ กับพริกลงไปนะจ้ะ ผัดทุกอย่างพร้อมๆกันเลยเนาะจ้ะ เพราะว่ามันสุกง่ายเนาะจ้ะ อันนี้เฮาอีกเตาหนึ่งเฮาก็สิผัดหมูเลยเนาะจ้ะ สิได้สุกไปพร้อมๆกันกับผักเนาะจ้ะ เฮาได้ที่แล้วเฮาก็พอแค่นี้เนาะจ้ะ ปิดไฟเนาะจ้ะ หมูของเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวเฮามาห่อแป้งกันเลยนะจ้ะ แป้งเฮาก็อุ่นแล้วนะจ้ะ100องศา3นาทีเองนะจ้ะ เดี๋ยวเฮามา ห่อกันเลยจ้ะ เฮาก็ใส่ผักก่อนนะจ้ะ แล้วก็แตง เป็นเนื้อหมู โรยด้วยงาจ้ะ ก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะจ้ะ แล้วก็ห่อขึ้นมาเนาะจ้ะ สิเป็นลักษณะนี้จ้ะ ก็ได้แล้วจ้ะ เฮามาเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะว่า mini tortilla ของเฮานี่สิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะก่อนสิไปเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้ะกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปของแมวนะจ้ะเดี๋ยวมาชมกันเลยจ้ะ ปึ๊บสวยไหมคะน่ากินบ่จ้ะน่าทานไหม เดี๋ยวก็ฝาก ติดตามแมวแหน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะจ้ะ ออกมาสวยงามเหมือนรูปบ่จ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วจ้ะพี่น้อง จังพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะจ้ะคลิปหน้าแมวสิเฮ็ดเบอร์เกอร์ให้เบิ่งนะจ้ะ จากไอ้ Hello Fresh คือเก่าล่ะจ้ะเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งอีกรอบนึงนะจ้ะ เฮ็ดเบอร์เกอร์นะจ้ะสำหรับมื้อนี้ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะจ้ะบ๊ายบาย